Där. Nu. Där. Nu har vi nya här har vi truppen.
โอ้ย <laughs>
Och har vi curry den här bilar.
โอ้ยเสียตังค์อีกแล้วค่ะทุก คนดู
Där är curry.
ออกไปข้างนอกทีไรก็เสียตังค์ทุกทีดู ว้าวรถอะไรเหรอลูก Heavy Road รถบรรทุก มีอะไรในนั้นบ้างอ่ะ มีรถแมคโคร เสียตังค์อีกแล้วสี่ร้อยโครนนะคะ
Wow.
ได้ออกไปข้างนอกเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนจ๋า ออสการ์ดีใจไหมลูกไปนะเด็กโอ้ vänta vänta
Vänta.
vänta ให้ป๊าป๊าช่วยก่อนลูก
Där
Vänta sax.
Ja.
เอาไปนอนกอดเลยไหมนี่ มามาดูจิ
Aj.
ดูนะคุณนะ ไม่ขอบคุณครับเลยนะลูกนะ
Kom nu. Här.
ค่ะ
Jag ska koppla ihop här.
ใจฝรั่งน้อยค่ะ
Vänta. Vänta, det här sitter fast.
ว้าว ว้าว
Jag tittar på på green.
<laughs>
Jag tittar på fat. Va?
มันเป็นยังไงล่ะลูก
Jag tittar på fat.
Mm.
โอ้โห Kan du berätta ไหนลุงบอกทุกคนสิว่ามันมีอะไรบ้าง
Da.
พลาสติกแค่นี้ก็ห้าสี่ร้อยโครนนะคะทุกคนจ๋า
Nej.
จริงๆมันห้าร้อยกว่านะแต่ว่า ลดราคาเพราะว่า ช่วงนี้ไอ้
Nej, jag måste så här. Vänta.
ร้านขายของเล่นเขาจะลดราคาพวกของขวัญเนาะว่าคนไปซื้อของขวัญคริสต์มาสคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนจ๋า
Sådär.
โอ้ มันก็แยกชิ้นส่วนมาค่ะนี่เธอก็จะแยกชิ้นส่วนอยู่นะ ขอบคุณได้ยังครับทุกครับก่อนลูก ทุกครับหน่อยเร็วเฮ้ เฮ้ลูกทุกครับสิลูกโอ้ยรถทุกครับเลยไม่สนใจแม่เลยนะทุกคน
Så.
ไม่สนใจมาม่าเลยคุณอ่ะ เอ้ยคุณอ่ะเอ้ย คุณอ่ะ
Vänta här. Va? Vänta. Jag måste köra upp. Fäll ner. Nej, jag måste åka.
ออสการ์ก็ชอบแต่รถนี่แหละทุกคน
Åka, nästa. Okej, ready, steady, go.
ไม่วิ่งไวจังลูก บ้านก็รกด้วยของเล่นนะคะทุกคนจ๋า เอาวิ่งมาหามาเลยเลยเลย <laughs> มันไม่มีรีโมทไอ้รุ่นนี้ ใช่ไหมออส ตุ๊กตุ๊ก ดีใจไหมลูก ดีใจครับ ฮัลโหล วิ่งวิ่ง ความสุขของเด็กน้อยนะคะ ทุกคนจ๋าความสุขของน้องออสการ์ค่ะ ออสการ์เขาจะชอบรถนะคะ
Looking.
bye bye เอาวิ่งวิ่งกัน bye bye นะคะทุกคนวันนี้ bye bye ค่ะ